มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมส่อง อินสตาแกรม และ Facebook แพทพาวเวอร์แพท พร้อมกำลังฝึกส่งไดเรกอีกด้วย ถือว่าได้รับกำลังใจและการตอบรับการกลับมาอย่างล้นหลาม พร้อมกับความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำความดีเพื่อสังคมและครอบครัว สำหรับคุณแพทวรยศบุญทองนุ่ม หรือแพทพาวเวอร์แพท อดีตนักร้องชื่อดัง เมื่อครั้งที่แล้วเราได้ชวนทุกท่านไปชมกิจการร้านกาแฟของเขามาแล้ว ซึ่งคุณแพทก็ดูท่าทางตั้งใจ ขยันขันแข็งไม่น้อย เชื่อว่าแฟนคลับหลายๆท่านคงได้ไปอุดหนุนลองชิมกันมาแล้ว และหลายๆคนก็ต่างพยายามตามหา อินสตาแกรม และ Facebook ของเขา ซึ่งในตอนนี้คุณแพทก็มี อินสตาแกรม แล้วเรียบร้อยต้องบอกเลยว่าเปิดมาได้แค่ สองถึงสาม วัน แต่มียอด followers ไปแล้วหลายหมื่นเลยทีเดียว จัดว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ โดยภาพแรกของเขานั่นก็คือ กีตาร์ไฟฟ้าตัวแรก เชื่อว่ามีความหมายกับคุณแพทไม่น้อย ลงภาพกีตาร์ไฟฟ้าภาพเดียว แฟนคลับคอมเมนต์ต้อนรับกันอย่างรัวๆ ที่มากไปกว่านั้น ในวันเด็กก็ไม่ตกเทรนด์ ได้ลงภาพสุดน่ารักในวัยเด็ก พร้อมกับกีตาร์และติดแฮชแท็กวันเด็กแห่งชาติ ทั้งยังได้ลงภาพวาดให้เหล่าแฟนๆได้ชมกัน เห็นแล้วจนต้องอึ้งกับฝีมือ เยี่ยมยอดสุดๆไปเลยค่ะ ในอินสตาแกรมของคุณแพทก็เพิ่งจะ following เพื่อนๆไปไม่กี่คน เช่น โกบอย คุณเท็ดดี้ไอเฟล คุณก๊อฟเบญจพล ผู้ที่เพิ่งซื้อภาพวาดของคุณแพทไป และยังโอนเงินให้กับคุณแพทมากกว่าราคาที่คุณแพทตั้งไว้เสียอีกเนื่องจากคุณก๊อฟเห็นว่าภาพนี้มันมีค่าราคามากกว่าที่คุณแพทได้ตั้งเอาไว้ เพราะภาพวาดมาจากประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย เกินจะบรรยายได้ หลายๆคนก็เข้าไปชื่นชมในฝีมือการวาดภาพของคุณแพท พร้อมทั้งชื่นชมคุณก๊อฟในความน่ารักมีน้ำใจ นอกจากนี้คุณแพทยังพยายามฝึกส่งไดเรกไปหาคุณแชมป์นิตินันว่า สวัสดีครับน้องแชมป์ พี่ยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะ ต้องค่อยๆไปครับ ดีใจมากที่จะได้ฟังเพลงที่พี่เขียน อยากฟังครับ ขอบคุณน้องชายสำหรับทุกอย่าง แล้วเจอกันครับ ส่วนแฟนคลับก็มองว่าคุณแพทใช้ภาษาดี ดูสุภาพสุขุม ซึ่งเมื่อตอนที่คุณแพทอยู่ข้างในนั้น คุณแชมป์เคยไปเป็นจิตอาสานำวงดนตรี ร่วมร้องเพลงกับคุณแพท เพื่อมอบความสุขให้กับพี่ๆที่อยู่ข้างในนั้นด้วย ทั้งคุณแชมป์ยังเคยขอให้คุณแพทแต่งเพลงไว้ให้ ส่วนใน Facebook นั้น ตอนนี้ก็มี Facebook เป็นของวง Power Pat โดยใช้ชื่อว่า Power Pat วง Power Pat ในตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะลงภาพเก่าๆ ที่สมาชิกในวงเคยได้ไปเล่นดนตรีตามสถานที่ต่างๆ ให้กับแฟนคลับได้ระลึกถึงความหลังกัน เช่น ที่ Hollywood Awards Pub ทั้งงานที่เคยไปทัวร์คอนเสิร์ต ทัวร์วิทยุกัน